เดี๋ยวมาดู เห็นไหม คนหาปลาหาปลาแบบมือเปล่านะมาดูซิว่าจะมีปลาหรือเปล่า
ปูไอ้กุ้งน่าจะเยอะพี่
โจ้ว่ากุ้งอันนี้
จับได้ปู โอ้โหดูดูดูโอ้โหจับปลามือเปล่าเอา เอาโยนขึ้นมาเลย โอ้โห นี่ฮะ นี่ไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์นะนะเนี่ยจับปลามือเปล่า โอ้โหปลานิลตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย นะนี่นี่ เนี่ยวิธีจับปลานิลนะนี่ฮะ นี่จับแล้วปลอดภัยแน่ๆ นี่มาดูมาดูมาดูเห็นไหม นี่
ไม่ตีตีกูเองกูนั่น
อืม นี่สุดยอดมากเลย ฝีมือมาก อ่ะเรามาดูผลงานกันหน่อยนะว่า ฝีมือของการ จับปลานะนี่โอ้ยปลากดตัวใหญ่เลยนะเนี่ยนี่ปลากด อันนี้ตะเพียน อ่ะ
ครับ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวปลากดได้ปลากดตัวใหญ่เลย โอ้ สุดยอดเลยฮะสุดยอดเลยเนี่ยเบาบาย นี่ไหนไหนยืนโชว์หน่อยสิแม่ นี่อ่ะนี่ฮะ นี่จับมือเปล่านะนี่โอ้ย โอ้ยอย่างใหญ่เลยฮะ โอ้โหตัวนี้ไซส์แบบงามมาก สุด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  เนี่ยสรุปให้ดูเนี่ยปลานิล สองตัวสามตัว ปลาตะเพียนสองตัวแล้วก็ ปลากดอีกสองตัวใหญ่ๆนะแล้วก็มีปูด้วย ฝีมือจริงๆเลยบ่าวบายเนี่ย จับปลาด้วยมือเปล่าเห็นเห็นสุดยอด